ไก่เกิดก่อนไข่ หรือว่าไข่เกิดก่อนไก่กันแน่ แม้นไม่มีไก่ไข่ไม่เกิดแน่แท้แต่ก่อนจะมาเป็นไก่ต้องเกิดจากไข่แน่แท้กระมังจริงไหม ไก่เกิดจากไข่ ถ้าไม่มีไก่ไข่ไม่มีเสียอย่าง ไก่กับไข่ใครเกิดก่อนใครน่ากลุ้มใจจังขอเชิญท่านผู้ฟังตัดสินระหว่างไก่กับไข่
นี่คุณว่าช้างเนี่ยมีไข่ไหม
ไม่มีครับ
ฮะ แล้วคุณว่าตั๊กแตนเนี่ยมีไข่ไหม
มี
คุณรู้ไงว่ามี
ผมเคยคลำมันบ่อยๆนะครับ
ฮะ
วันนั้นนะ
ทำไม
ผมไปคลำไข่ตั๊กแตนทะบี้หมดเลย
ฮะ
สงสัยว่าผมจะคลำมันแรงไปหน่อยนะฮะ
<laughs> แล้วคุณว่าไก่กับไข่เนี่ยใครมันจะเกิดก่อนใคร
ผมว่าไก่
ผมว่าไข่นะ
ผมว่าไก่นะ
ผมว่าไข่
ทำไมคุณถึงว่าไข่
<laughs> ง่ายนิดเดียวครับ
อะไร
ก็ไข่กี้ยังไงล่ะครับ
อ๋อ
<laughs>
1 บวก 1เป็น10ฉันขอกระซิบ1 บวก 1เป็น2ไม่ได้ ฉันก็ระดับขั้นมหาวิทยาลัยกามศาสตร์เมืองไทยฉันสอบได้ท็อปตลอดทุกปี
ไอ้หมอนี่เก่งจริงๆ
1 บวก 1เป็น2ไม่ได้ ทดลองง่ายๆแมนไม่เชื่อก็ลองดูสิ ชายหนึ่งหญิงหนึ่งบวกกัน2-3 ปีผลลัพธ์อาจเป็น3-4เพราะว่าเขามีลูกดก
คุณว่า1 บวก 1เป็นเท่าไหร่
เฮ้ยโธ่เอ้ยเด็กเพิ่งคลอดก็ตอบได้
อ้าวแล้วคุณว่า1 บวก 1เป็นเท่าไหร่
ก็2ไงล่ะครับ
มันจะ2ได้ยังไงล่ะครับ
มันต้องเป็นได้เลยครับ
ผมว่าไม่ได้อะ
ไม่ได้ยังไง
อ้าว <laughs> คุณเคยเห็นไหมล่ะครับ
อะไร
เวลารถไฟขบวนหนึ่งกับอีกขบวนหนึ่งมันบวกกันนะไม่รู้กี่ศพ
เออ
<laughs>
โลกเกิดตั้งแต่เมื่อไร รู้ไหมรู้ไหมทำไมคนต้องเป็นโรค โลกกลมลมโกรกทำไมมีหญ้าต้องมีพงรกแล้วไอ้โลกกับ โรคขอถกสักหน่อยใครเกิดก่อนใคร
ก็นั่นน่ะสิ
โลกเกิดขึ้นก่อนจะมีโรค ถ้าไม่มีโรคโรคคงเกิดไม่ได้ โรคอาศัยโรคถึงเกิดเชื้อโรคใช่ไหมแล้วผู้หญิงผู้ชายทำไมถึงต้องเป็นโรคฮะ คุณรู้ไหมทำไมผมถึงเป็นโรค
ก่อนในเมื่อคุณเกิดมาบนโลกคุณก็ต้องเป็นโรค
แล้วคุณรู้ไหมทำไมผมถึงต้องเป็นโรค
<laughs> คุณรู้ไหมว่าโรคเนี่ยมันอาศัยโลกอยู่ในเมื่อคุณอยู่บนโลกคุณถึงต้องเป็นโรค
ตอบวกวนอยู่เรื่อยแล้วคุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงต้องเป็นโรค
บ้าบ้าบ้า ไอ้หมอนี่มันถามยวนจริงๆแต่ที่แน่ๆนะคุณรู้ไว้บ้างสิ ผมเองก็กำลังเป็นโรคเหมือนกับคุณนั่นแหละ
<laughs> พอกัน